ต่อไปนะคะในหน้าสิบสี่คือเส้นสมองใช่ไหมคะเส้นสมองทายว่าอะไรทายเรื่องของความคิดนะคะสมองของเรานะคะเส้นสมองของเรานะคะมันทายเรื่องของความคิดนะคะคือสมองเราถ้ายาวยาวยาวมากเลยเขาบอกคิดช้านะคะตัดสินใจช้านะคะถ้ามันสั้นนะคะแปลว่าเราเป็นคนตัดตสินใจเร็วคิดเร็วนะคะทำํำ ถ้าเส้นสมองนะคะมีเส้นแยกขึ้นไปข้างบนนะคะแยก V วีขึ้นไปข้างบนแปลว่าเราเป็นคนที่อะไรมีความคิดไอเดียบันเจิดนะคะคิดเก่งนะคะไอเดียดีเลิศนะคะเส้นนะคะสมองถ้ามีวีแตกๆ,ๆลงไปนะคะแปลว่าเป็นคนช่างเจรจานะคะพูดจาเรียกว่าน้มนาวจิตใจคนนั้นเก่งหนักหนานะคะถ้ามีเส้นสมองนะคะแยกลงมานะคะเหมือนเส้นวีขว้างลงมาแปลว่าเป็นคนที่พูดจากับใคร ไม่มีใครเชื่อถือนะคะไม่มีคนเชื่อถือนะคะพูดให้ดียังไงพูดให้ถูกยังไงไม่มีใครฟังนะคะอันนี้ครูก็เห็นใจนะคะบางคนที่มีเส้นแบบนี้คือพูดยังไงสามีก็ไม่เชื่อพูดยังไงลูกก็ไม่เชื่อพูดยังไงเจ้านายก็ไม่รักนะคะอันนี้ถ้าเป็นครูจะแก้ให้ก็จะแก้ให้มีเส้นวีขึ้นไปข้างบนนะคะเออเส้นวีขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็เติมสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมนะคะตรง มวนเส้นสมองนะคะมีความหนักแน่นนะคะอันนี้จะบอกว่าแล้วเติมสี่เหลี่ยมในเนินเกียรติยศให้เขาหน่อยนะคะบอกว่าเส้นสมองเป็นเส้นของความคิดนะคะใครที่ไม่เคยคิดอะไรเลยนะคะเส้นสมองก็จะไม่มีเส้นแยกไปนู่นไปนี่ไปนั่นเลยนะคะเส้นสมองนะคะถ้าแยกไปเนินพุทธคิดเรื่องธุรกิจเส้นสมองวิ่งไปเนินอ่ะแยกไปนะคะเนินอาทิตคิดเรื่องเกียรติยศที่เสียงเส้นสมองแยกไปเนินเสาคิดเรื่องอะไรเรื่องงานนะคะพวกบางงานนะคะบางงานบ้านเงินบ้านสมบัตินะคะเส้นสมองวิ่ง